น้ายุ่งมาเยือนมาแล้วน้ายุ่งมาเยือน ส่งเสียงเจ้ยแก้วมาแล้วน้ายุ่งมาเยือน
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้น้ายุ่งมาเยือนนะครับ มาเยือนเมืองโคราชนะครับ เมืองของย่าโมนะครับ หรือว่าท้าวสุรานารีของเรานั้น เดี๋ยวน้ายุ่งจะพาไปท่านผู้ชมไปดูนะครับ ว่าคนที่มาไหว้ย่าโมนั้นนะครับเขามาบนบานศาลกล่าวเขาใช้อะไรบนบานศาลกล่าวทำให้ ชีวิตของเขานั้นประสบความสำเร็จแล้วก็ประสบกับความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับแล้วก็วันนี้น้ายุ่งก็ได้มีโอกาสมาแล้วไหนๆมาแล้วน้ายุ่งก็ได้ไหว้นะครับได้กราบเท้าย่าโมนะครับ ก็ขอ ให้ สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่น้ายุ่งชีวิตของน้ายุ่งนะครับเจริญรุ่งเรืองไปดีก็มาขอพรนะครับอย่างที่คนอื่นเขาขอกันเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของ ท่านคนที่มาไหว้ มาขอพรท่านย่าโมนะครับท่านมาบนบานศาลกล่าวอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามน้ายุ่งมาเลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาฟังน้องทหารนะครับเขาได้ ขอพรอะไรจากแม่ย่าโมนะครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับผมนักเรียนนายสิบศิริพงษ์ชินวงศ์เหล่าม้าครับ
ครับ
ก็ก่อนจะสอบเข้านักเรียนนายสิบครับก็เคยมาบนไว้ที่ย่าโมนะครับก็
ครับ
บอกว่าขอให้ลูกหลานได้สอบติดนักเรียนนายสิบนะครับ
ครับ
ก็บนบอกแกว่า ใช้บอกว่าถ้าติดแล้วจะ แก้บนด้วยการให้เพลงโคราชหนึ่งโรงครับจ้างเพลงโคราชเล่นให้แกฟังอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแกเป็นคนชอบเพลงโคราช
เพลงโคราช ครับแล้วเพลงโคราชเราไปจ้างที่ไหนครับ
ก็นี่นะครับไอ้ที่นี่เลยครับเขามีที่ไว้สำหรับแก้บนอยู่แล้วครับ
อ๋อที่นี่เลย สำหรับแก้บนโดยตรงเลย
ครับ
แล้ววันนี้มาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้ก็พอดีจะเดินทางกลับสระบุรีครับก็ผ่านมาก็เลยกลับมาไหว้
แวะมากราบ
แวะมากราบครับขอพรครับ
ครับแล้วน้องอีกท่านนะครับ
ครับผมก็นักเรียนนายสิบพลแก้วอนันต์ครับ
ครับ
ผมก็มาเที่ยวเหมือนกันครับ
มาเที่ยวมากันแล้วมาขอพรอะไรจากย่าโม
ครับมาขอให้ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองลูกครับ
แล้วใกล้จบยังครับเนี่ย
ใกล้แล้วครับอีก2 เดือนครับ
เหลืออีก2 เดือนโอ้ก็10
ครับ
ปีแล้ว
ครับ
อ๋อโอเคแล้วขอให้น้องติดในร้อยไวๆนะ
2 เดือน ครับ
<laughs> โอเคครับครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเสียงสะท้อนนะครับจากน้องทหารที่มาบนบานนะครับแล้วก็มาขอพรจากย่าโมนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้ายุ่งมาเยือนมาแล้วน้ายุ่งมาเยือน ส่งเสียงเจ้ยแก้วมาแล้วน้ายุ่งมาเยือน